แต่ว่าเรามีเซอร์ไพรส์ของหวานด้วย ได้ข่าวว่าเป็นคนชอบทานของหวานวันนี้เตรียมมาเลย น้ำอ้อยน้ำอ้อย
มึงไปให้ช้างเหยียบมาไงเล่า คือวันนี้มันต้องมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์กันซึ่งพี่ไม่เคยเซอร์ไพรส์นางมาก่อนในชีวิตทอดไข่ด้วยทอดไข่ด้วย
โอ้โหงั้นโชคดีของพี่ฝ้ายในวันนี้ซึ่งเมนูที่จะทำวันนี้เป็นของหวานด้วย
ถูกต้อง
เขาชอบไหม
ชอบมาก
โอเค
พี่แนะนำ มากะลองไหมมากะลองไหม
โอ้โหอย่าเลยเวลาเราเยอะนะดูสถานที่ด้วยตอนนี้ผมนี่คออย่างนี้เลย
พี่ยังคิดอยู่อีกนิดเดียวคือเคล็ดละ
พยายามคนให้เข้ากัน
ตีตีตีอย่างนี้เลยเหรอ
โดยห้ามติดตัวตะกร้อ ห้ามติดตัวตะกร้อ ลอง
กูจะทำยังไงวะเนี่ย
ออกหมดแล้วนะฮะตอนนี้ผง
ทำยังไงวะ
ทำไม่ได้หรอกครับผมพูดเล่นทำไม่ได้หรอกครับผมพูดเล่น
ลองกินลองกินลองกิน
อยากให้ลองตรงกลางๆเลยฮะมันจะฉ่ำๆใช่ฮะ
ตรงกลางตรงกลางเหรอ โอ้ยโอ้ยดูควันดิ
ควันละอุมากอ่ะ
อย่านะถ้าเข้าไปแล้ว ร้อนอ่ะ
อยากเล่นพอดีเลยอ่ะ
ดีป่ะดีป่ะ กูทำขายได้ป่ะ